เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดน่านเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ครับ ที่โรงเรียนนันทบุรีวิทยาวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนายนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นผู้อัญเชิญอาหารเพลพระราชทานนำมาถวายแด่พระภิกษุสามเณรโรงเรียนนันทบุรีวิทยาโดยมีพระครูสุวรรณเจติยานุกูลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดช้างค้ำวรวิหารเจ้าคณะอำเภอนาหมื่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งในครั้งนี้ครับได้จัดถวายอาหารเพลเป็นอาหารกล่องสำเร็จรูปจัดถวายพระภิกษุนะครับและก็สามเณรรวมไปถึงนักเรียนนะครับที่ศึกษาอยู่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก แบบกินนอนซึ่งจำพรรษาอยู่รวม สองร้อยหกสิบแปด รูปครับ
ซึ่งสามเณรนักเรียนและเหล่าประสบกนิกรชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่าต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณจนหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระราชทานอาหารเพลแก่พระภิกษุสามเณรในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ค่ะ